หยุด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 เลยครับผม หยุดอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อเรือคายักถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ นักตกปลาจะเลือกซื้อเรือคายักหนึ่งลำ สิ่งที่จำเป็นต้องรู้มีอะไรบ้าง ตามมาครับตาม Cool Zaa มา วันนี้ Cool Zaa จะมาล้วงลึกกับสิ่งที่นักตกปลาจำเป็นต้องรู้ก่อนตัดสินใจซื้อเรือคายัก พร้อมแล้วรับชมครับผมณที่แห่งนี้คือดินแดนที่ราบสูง พื้นที่ที่นี่เคยมีแร้งคอย คอยจับจ้องมองผู้คนล้มตาย คือผู้เดินทางลอนแรมเพื่อมาตกปลา ณอ่างเก็บน้ำซ่งเต่าจังหวัดสกลนคร เป็นมหกรรมการตกปลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งดินแดนที่ราบสูง จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหานักตกปลาสายเหยื่อปลอมฝีมือพการ หนึ่งเดียวที่จะเป็นสุดยอดแห่งดินแดนที่ราบสูง กว่าจะไปถึงจุดนั้น คุณต้องผ่านด่านทั้งหมด สี่ สนามคือ หนึ่ง หนองหานหลวง สอง ซ่งเต่า สาม น้ำอูน และ สี่ ห้วยหลวง นอกจากจะเป็นมหกรรมการเฟ้นหานักตกปลาฝีมือประการแล้ว ยังเป็นกิจกรรมการกุศล รายได้จากการจัดกิจกรรมนำไปซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนเพื่อจำเป็น เพื่อมอบบริจาคให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน ดังคำที่กล่าวว่า
นี่แหละที่สังคมต้องการ
วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ซ่งเต่าจังหวัดสกลนครนะครับผมซุ้มด้านหลังนี้ก็คือซุ้มของ Feel Free Thailand นะครับวันนี้ทีมเน้นหาของเรานะครับและตัวแทนนักตกปลา ของภาคอีสานของเรานะครับผมนะประทับใจมากเลยนะตัวแทนนักกีฬาขอบคุณนะครับที่บริษัท Feel Free นะครับเดินทางจากกทม
ครับผม
เพื่อมาที่ดินแดนแห่งที่ราบสูงที่นี่นะครับผมเนาะและวันนี้นะครับผมนะเราก็จะได้โอกาสสัมผัส ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับขอให้คุณปั่นแนะนำนิดนึงครับผม
อ่า ตัวนี้คือรัว สิบเอ็ดจุดห้า ครับก็คือเป็นรุ่นรัวยาว
อือฮึ
สิบเอ็ดจุดห้า ฟุตนะครับผม
ครับ
อันนี้จะเป็นรุ่นสลับพาย
ครับ
อ่า บอกไว้ก่อนว่าตัวรัวเราอ่ะมันสามารถอัปเกรดได้สาม สาม step คือเป็นพายก่อนปุ๊บ
ครับ
แล้วก็ใส่ชุดปั่นได้
นี่อ่านะครับ
อ่า อ่า เอากล่องนี้ขึ้นปุ๊บ วันนี้ไม่ได้เตรียมชุดปั่นมาเพราะว่า
ครับ
หมายที่ซ่งเต่ามันเหมาะกับการพายมากกว่าครับอ่าใส่ชุดปั่นปุ๊บ
ใช่ครับใช่ใช่
step ที่สามก็คือ ใส่มอเตอร์ได้เราจะมีมอเตอร์ของเราด้วยอ่า
โอ้โห สามารถอัปเกรดได้สาม step เลย
ใช่แล้วก็ ใช่แบตเตอรี่ครับอ่าอันเนี้ย
ครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับทีมงานเราจะมาสัมผัสนะครับลัวสิบเอ็ด
สิบเอ็ดจุดห้าครับ
สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมนะแล้วก็น้องฟานจะสัมผัสอะไรวันนี้
โมเคนสิบโมเคนสิบ
โมเคนสิบนะครับผมวันนี้นะครับทีมงานพวกเรานะเดี๋ยวจะมารีวิวเลยว่าจุดเด่นเป็นยังไงเสน่ห์ของลัวเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมา สัมผัสร่วมกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตนะครับผมยกลงน้ำเลยนะครับว่าจะเหมาะสมกับสภาพหมายหรือเปล่านะครับผมเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเจอที่หมายครับผมครับ เป็นไงครับผมสิ่งที่พิเศษเราไม่ได้จบเพียงแค่นี้สามารถอัปเกรดได้นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างตลอดชีพนะ Cool Zaa ย้ำเลยนะตลอดชีพนะถ้าเป็นแบรนด์ Feelfree นะสิ่งที่คุณจะได้ก็คือหนึ่งแหละครับผมการบริการดูแลหลังการขายตลอดชีพ maintenance ฟรีตลอดชีพนะเรือคุณจะแตกเรือคุณจะรั่วเรือคุณโดนรอยขีดบริษัท Feelfree สามารถ maintenance ให้กลับมาใหม่เอี่ยมนะครับสามารถทำสปาใหม่เอี่ยมให้กับผู้ที่ใช้เรือได้มีความรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนมีเรือใหม่ตลอดผมอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์สำหรับแบรนด์ Feelfree นะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายอันใดสามารถ maintenance ได้ตลอดชีพสองนะครับค่าขนส่งกลับคืนมานะครับนะมีบริการขนส่งฟรีถึงบ้านนะครับสามนะครับอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆพร้อมบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตเป็นล้อเป็นสายสลิงสายลวดสายอะไรต่างๆนานาหรืออุปกรณ์ตกแต่งเรือคายักนะครับมีครบให้เลือกหลากหลายที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นแบรนด์ที่ทั่วโลกรู้จักอยู่แล้วนะครับถ้าพูดถึงแบรนด์ Feelfree นี่โอ้โหคุณไม่น้อยหน้าใครเลยนะและสุดท้ายก็คือมีความเท่ได้นั่งแล้วมันรู้สึกสง่านะเรือลำนี้ที่ Cool Zaa ใช้วันนี้ก็คือลัว สิบเอ็ดจุดห้า นะครับออกแบบมาเพื่อนักตกปลาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับเรามาดูเรื่องราคากันก่อนนะ Cool Zaa มองว่าลัว สิบเอ็ดจุดห้า นะครับราคา สามหมื่น ต้นๆเนี่ย Cool Zaa มองว่าไม่แพงเกินไปนะครับสำหรับนักตกปลานะย้ำเลยนะครับผมไม่แพงเกินไปเหตุผลคืออะไรนะครับมาฟังกันเลยครับผมหนึ่งเลยนะเรามาวิเคราะห์ก่อนว่าหมายทางภาคอีสานเราเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่เจอก็จะเป็นเจอสวะนะครับผมการที่เราจะเข้าหมายบางทีเนี่ยถ้าเราซื้อเรือที่มันมีน้ำหนักเยอะเกินไปหรือว่าเทอะทะเกินไป Cool Zaa มองเลยว่ามันไม่จำเป็นนะสำหรับราคา สามหมื่น ต้นๆและ option พร้อมที่จะออกหมายขนาดนี้นะ Cool Zaa รู้สึกเลยว่าลัว สิบเอ็ด นี่ออกแบบมาเพื่อนักตกปลาจริงๆย้ำเลยนะครับถ้าเป็นสายเหยื่อปลอมนี่โอ้โหคุณได้นั่งตกปลาแล้วเนี่ยไม่ปวดตูดแน่นอนเพราะเก้าอี้ Gravity Seat ที่เหมาะสมสำหรับวิสัยทัศน์ในการมองเวลาเราโยนเหยื่อนะครับทำให้เรานั่งสบายทำให้เรารู้สึกว่ามั่นคงนะครับถ้าเกิดนักตกปลาชอบยืนนะเรือออกแบบมาเพื่อการทรงตัวที่นิ่งนักตกปลาสามารถยืนตีเหยื่อสู้กับปลาด้วยความมั่นใจได้เลยนะและที่สำคัญนะครับรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่ง ร้อยเก้าสิบสอง กิโลโอ้โห Cool Zaa ใส่ถังน้ำแข็ง สิบ ลิตรนี่เหลือๆเลยนะครับผมถ้าได้ปลามาก็เหลือๆอีกนะครับใส่มอเตอร์ไกด์ใส่แบตลิเธียมโอ้โหยังไงก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับตีไปเลยกลมๆนะครับรวมทั้งนักตกปลารวมทั้งอุปกรณ์ตกปลาเนี่ยยังไงก็ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลอยู่แล้วนะครับเรือลำนี้รับได้สูงสุดนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเลยนะครับผมมั่นใจสุดๆนะส่วนน้ำหนักเรือนะครับผมถ้าเกิดเราจะยกคนเดียวเนี่ยถ้าเกิดน้ำหนักประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ กิโลนะครับไม่รวมเก้าอี้นะ Cool Zaa มองว่ามันก็ไม่หนักเกินไปนะครับเหมาะสมสำหรับเราคล่องตัวเข้าหมายไปคนเดียวนะครับผมถ้าไม่มีเพื่อนไปด้วยหรือไม่มี buddy ไปด้วยคนเดียวก็เอาอยู่นะครับเราสามารถลากหัวเรือนะครับเพราะท้ายเรือมีล้อนะครับ <laughs> สะดวกสบายมากเลยนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ Cool Zaa ก็ขอขอบคุณบริษัท Feel Free Thailand นะครับผมที่ให้โอกาสนะครับทางทีมงานของเราได้สัมผัสนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์นะครับแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณและสวัสดีครับ